อ่ะเวลาเมียไม่อยู่บ้าน เราก็ต้องโชว์ฝีมือนิดนึง เมนูวันนี้ก็ไข่เจียวทำมาหาแดกเองนะครับ ชีวิต อันดับแรกเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ เขาเรียกว่าไข่เจียว ตามด้วยข้าว อ้าว นี่อะหกหมดเลย ตามนั่นแหละ ตามนั้นครับ มีไส้กรอกนะครับ เราก็ใส่แม่งลงไป ไงก็น่าจะกินได้อยู่แล้ว ไส้กรอกของเรา เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือตัวเองนะครับ ยามเมียไม่อยู่บ้าน โอ้โห ก็พอกินได้นะ ครับ สวัสดีครับ